มึงแต่อย่าว่างี้วันนี้แบบทุกคนแต่งมาในธีมสงกรานต์ใช่ปะมึงโจมึงยืนดิ โจลินอะ
แล้วบทเป็นไร
โจลินอะลุกเหมือนผู้ชายที่จะ
มา
เลิศเลิศเลิศ
โอ้อะไรวะก็สามอย่าง
ตบกันนะตบกันโลดตบกันโลดสู
ชอบดิ ชอบดิ อ่ะชอบเล่นไหมสงกรานต์อ่ะ ชอบเล่นไหมสงกรานต์
ใช่อะไร
อ่ะยาเยอะ
วันสงกรานต์ชอบทำอะไร
โจพอแล้วพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยู่เฉยๆ
ไม่ชอบเหรอ
ตีกัน
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเล่นอะ
วันนี้มันจะตายแล้วก็คนก็จะใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นหนูเว้ยร้ายป้ายสีว่าเป็นหนูเว้ย ใช่อยู่แล้ว
จริงด้วย
อ่ะก็คือเป็นเซียแล้วถามพลอยแล้วชี้แฮนน่าแล้วถามพลอยจิวว่า
แต่ถ้ามีใครสงสัยนะเธอต้องบอก